ทำไมราคา XRP เพิ่มขึ้นมากกว่า 14%สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันแบบนี้ครับ 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับ ผมก็ติดตาม ได้เลยนะ ตลอดเลยนะ แม้ว่าผมจะอยู่ออสเตรเลียนะครับ ต้อนรับทุกคนครับที่ติดตามข่าวสาร Cryptocurrency ครับ ผ่านทาง Cryptotalk แล้วก็ต้อนรับน้องใหม่ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้มีข่าวๆเกี่ยวกับเรื่องของ XRP มาฝากกันฮะ นานๆได้พูดถึงสักทีหนึ่งนะครับ เรื่องนี้นะฮะ อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ราคาของ XRP เพิ่มขึ้นมากกว่า 14% ครับ หรือเหรียญกำลังจะกลับตัวเป็นขาขึ้น โอ้ ใครถือ XRP อยู่ต้องบอกเลยว่าน่าจะตื่นเต้นกับข่าวนี้นะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งคิดมากไปนะ ในที่สุดฮะ Ripple หรือว่า XRP ครับ ก็ได้มีการปรับตัวขึ้นอีกครั้งหลังจากที่ราคาซบเซามาแล้วกว่า 2-3 สัปดาห์ครับ ราคาของ XRP ในช่วงที่ผ่านมานะฮะ ค่อนข้างจะทำออกมาได้ดีครับ แต่ว่า คำถามที่ตามมาก็คือว่ามันจะสามารถรักษาโมเมนตัมดีๆแบบนี้เนี่ยเอาไว้ได้หรือไม่นะครับ XRP ครับฟื้นตัวขึ้นมา 14% ครับ จากจุดต่ำสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาฮะ 0.31 ดอลลาร์ครับ ขึ้นมาแตะระดับสูงสุดในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมานี้นะฮะ แถวๆ 0.36 ดอลลาร์ครับ ซึ่งราคาตอนนี้เนี่ยก็สามารถยืนเหนือเส้นที่เคยทำหน้าที่เป็นแนวรับมาก่อนครับ โดยก่อนหน้านี้เนี่ย ในช่วง 10 วันสุดท้ายของเดือนสิงหาคมนะฮะ XRP ถือว่าออกทะเลไปไกลมากครับ เพราะราคาของมันเนี่ยปรับตัวลงมาจนทดสอบแนวรับที่ 0.31 ดอลลาร์ครับผม แม้จะเกิดการกลับตัวครับให้เห็นในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมานี้นะครับ แต่ว่าเส้น moving average หรือว่า MA 50 วันนะครับ ก็ยังคงกดดันไม่ให้ราคาของ XRP ครับพุ่งไปต่อได้ง่ายๆครับผม ในทางกลับกันครับ ตัวชี้วัด Relative Strength Index ครับหรือ RSI นะฮะของ XRP ชี้ให้เห็นถึงโมเมนตัมที่แข็งแกร่งขึ้นครับที่ระดับราคาปัจจุบันครับ เช่นเดียวกันกับ Money Flow Index ครับหรือว่า MFI ฮะของ XRP ครับที่เน้นย้ำให้เห็นถึงช่วงของการเก็บของที่มากยิ่งขึ้นครับ เมื่อเทียบกับตอนช่วงปลายเดือนสิงหาคมครับ ผลที่เกิดขึ้นนี้อาจสนับสนุนการปรับตัวขึ้นได้เป็นอย่างมากนะครับ ตัวชี้วัด On Chain ครับเผยเห็นว่ามีการเคลื่อนไหวของเจ้ามือเพิ่มขึ้นในช่วง 3 วันที่ผ่านมาด้วยนะฮะ Volume Trade เนี่ยโดยเจ้ามือ มีมูลค่ารวมมากกว่า 1 ล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งนี่อาจมีส่วนที่ผลักดันให้ราคาของ XRP ครับมีการปรับตัวขึ้นนะครับ การเคลื่อนไหวของเจ้ามือสอดคล้องกับการแจกจ่าย XRP ในมือของเจ้ามือเช่นเดียวกัน กับการเคลื่อนไหวของราคาเหรียญล่าสุดครับ ตัวอย่างเช่น เจ้ามือที่ถือเหรียญระหว่าง 1-10 ล้าน XRP ครับได้เก็บของกันเพิ่มมากขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ 7-9 กันยายนนะครับ เจ้ามือในกลุ่มเดียวกันบางส่วนก็ได้ทยอยเอาของออกจาก Wallet ครับก็ในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมานี้นะฮะซึ่งมันก็สอดคล้องกับแรงกดดันเทขายที่เกิดขึ้นตลาดครับในขณะที่ รายงานข่าวนี้ด้วยนะครับผม address ครับที่มีเหรียญในการครอบครองมากกว่า 10 ล้าน XRP ครับก็มีจำนวนที่เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยครับในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา แสดงให้เห็นว่าแรงซื้อที่เข้ามายังคงสนับสนุนให้ไม่ให้เกิดการปรับตัวลดลงของราคานะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตลาดอาจทำให้ราคา XRP ครับผันผวนได้เป็นอย่างมากครับรวมถึงอาจนำไปสู่การปรับฐานระยะสั้น หากลองสังเกตการเคลื่อนไหวของเจ้ามือในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมานั้นนะฮะถือว่าเยอะกว่าช่วง 30 วันที่ผ่านมาเสียอีกนะฮะนอกจากนี้ครับยังมีการโฆษณาชวนเชื่อปล่อยออกมาเห็นอีกมากมายเกี่ยวกับข้อสรุปที่เป็นไปได้ของคดีความระหว่าง SEC กับ Ripple ด้วยนะฮะที่ยังไม่มีการประกาศข้อสรุปใดๆออกมาในตอนนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า เป็นข่าวที่ทำให้ผมว่าหลายคนน่าจะหันมาสนใจมันสักนิดหนึ่งเพราะว่าราคามันมีการผันผวนที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ ถือว่า น่าสนใจฮะขยับขึ้นมานะแต่ก็อย่างที่บอกครับเพราะว่า XRP เนี่ยมันซบเซามาเป็นปีแล้วฮะนานพอสมควรครับฉะนั้นยังไม่อยากให้มีความหวังกันเกินไปแต่ว่าใครถือไว้ก็ถือว่ามีก็ดีนะครับแต่ว่าผมว่าข้อดีส่วนใหญ่จะตกอยู่กับ เจ้ามือหรือว่าวาฬส่วนใหญ่ครับเพราะว่าคนที่มีจำนวนเหรียญเยอะๆเนี่ยเวลามันขยับเล็กๆน้อยๆนะครับมันกำไรอยู่แล้วครับแต่คนที่มีเหรียญน้อย ขยับยังไงยังไงมันก็แทบไม่รู้สึกนะครับก็เอาเป็นว่า ให้ข่าวนี้เป็นข่าวดีของคนที่ถือ XRP ไว้ก็แล้วกันนะครับยังไงก็จับตาดูต่อไปนะครับโอเคหวังว่าข่าวนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับผมยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะส่งต่อคลิปนี้เพื่อนของคุณด้วยแล้วก็ support ช่องนี้เป็นทางการให้ด้วยการกดปุ่มจอยครับเป็น member เปย์รายเดือนฮะแบบแฟน big fan หรือว่า super exclusive fan ก็ได้เลือกได้เลยนะครับ แล้วก็คุณยังสามารถที่จะโอนมาเป็นเงินบาทได้นะฮะ ทาง True Money Wallet หรือว่าทาง KBank ก็ได้นะครับตามใจเลยหรือจะเป็น USDT กับ BUSD ก็แค่เลื่อนไปใต้คลิปนี้ แล้วก็ Copy Wallet Address ที่ให้ไว้แล้วนะแล้วโอนได้ทันทีเช่นกันนะครับผมติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้ครับแค่คุณกด Subscribe และกดกระดิ่ง 1 ครั้งเท่านั้น เคยกดไลค์จะกดซ้ำไม่เคยกดกดได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ